และคนที่ชอบแปลงที่ดินนะครับที่ติดกับสาธารณะมากกว่าที่จะติดกับเพื่อนบ้านนะครับแปลงนี้ผมแนะนำเลยนะครับสองไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวาได้สาธารณะถึงสามด้านด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตด้านหลังตรงด้านนั้นนะครับเป็นทางหินคลุกแล้วก็ด้านข้างตรงด้านเนี่ยครับกำลังจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับลูกค้าสามารถมองเห็นได้นะครับว่ามันมีไฟฟ้าไฟสว่างสองทางมาติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วแถวเนี้ยก็เห็นวิวเขาด้วยนะครับซึ่งตรงด้านนู้นอันนั้นก็วิวเขาตรงด้านนั้นอ่ะเราจะเห็นว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับที่อยู่บริเวณตรงด้านนี้นะครับแปลงนี้นะครับเข้ามาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงเนี่ยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นมีเซเวงเซเว่นนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับผมแล้วราคาสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ สองล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยถือว่าซื้อถือได้เพราะว่ามันติดแปลง ถนนสาธารณะถึงสามด้านเวลาที่เราเอาไปแบ่งมีลูกมีหลานสี่คนอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะแบ่งยังไงเงี้ยมันก็จะได้ติดถนนหมดทุกแปลงเลยนะครับผมเนี่ยครับจะได้วิวเขาลักษณะประมาณนี้ด้วยข้างๆตรงด้านนี้ที่เราเห็นมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอ๋อเขาปลูกป่ายูคาไว้นะครับผมซึ่งแปลงนี้นะครับไม่เคยมีประวัติในเรื่องของน้ำท่วมมาก่อนนะครับใครที่กังวลว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าเราอยู่บนเนินหลังเต่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนตกมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆไหลไปตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วด้วยความที่ทำเลมันเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเซเว่นมันก็ส่งถึงใช่ไหมครับเพราะว่าเซเว่นเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลยเราขับรถออกไปนิดนึงตรงหน้าปากซอยนะครับสองกิโลตรงนั้นคือโรงพยาบาลแล้วถ้าเกิดเราเลี้ยวขวานะครับมันก็จะเข้าตลาดจอมบึงนะครับจากนี่ไปตลาดจอมบึงเนี่ยก็ประมาณราวๆสักหกกิโลได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราถึงตรงโรงพยาบาลแล้วนะครับเราเลี้ยวซ้ายเราก็เข้าตัวเมืองราชบุรีเดินทางเข้าตัวเมืองราชบุรีเนี่ยก็ราวๆประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับส่วนใครที่มาจากกรุงเทพนะครับผมว่าจากขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยประมาณราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับซึ่งคุณสามารถใช้เส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ได้นะครับแล้วก็ออกตรงเส้นที่เขียนว่ากำแพงแสนนะครับออกตรงด้านนั้นมาเสร็จปุ๊บการวิ่งระยะทางเนี่ยมันจะเร็วขึ้นแล้วก็ล่นระยะนะครับที่ใช้เวลาน้อยมากในการที่จะมาถึงกับที่ดินแปลงนี้นะครับตรงด้านนี้นะครับที่เราเห็นเขาทำเป็นรั้วเมทัลชีตเสริมขึ้นมาเนี่ยเขากำลังจะปลูกสร้างบ้านนะครับแล้วก็ถัดไปกำลังจะปลูกสร้างบ้านนะครับหรือใครที่อยากได้แปลงติดถนนนะครับเรามีขายให้นะครับผมเข้ามาตอนนี้โครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ราวประมาณสิบแปดเอ่อยี่สิบแปลงตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ราวๆสองแปลงเท่านั้นนะครับก็คือแปลงนี้กับแปลงติดถนนอ่ะเนี่ยเราเดินมาไล่มาเรื่อยๆจะเห็นว่ามันค่อยๆไล่ slope มาเรื่อยๆเรื่อยๆตรงด้านนี้อ๋อด้านติดถนนตรงด้านนั้นอ่ะมันจะมีหน้ากว้างอยู่ราวประมาณสี่สิบหกเมตรนะครับผมส่วนด้านข้างตรงด้านนี้นะครับอันเนี้ยจะเป็นทางด้านของฝั่งทิศตะวันออก ติดกับถนนที่เขาจะทำคอนกรีตเนี่ยประมาณ แปดสิบสอง เมตร แล้วก็ฝั่งที่อยู่ทางด้านของฝั่งทิศเหนือก็คือทางด้านฝั่งนี้เลย จะมีความกว้างติดถนนเนี่ยอยู่ราวประมาณ ห้าสิบสอง เมตรนะครับ และถนนเนี่ยคือมันกว้างมาก นับจากนี้นะครับไปจนถึงตรงต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยมันประมาณราวๆแปดเมตรได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารวมไหลทางเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ เก้า เมตรถึง สิบ เมตรนะครับโอ้ไฟสว่างสองทางรอบเลยเนี่ย อันนี้เพิ่งเห็นนะพอออกมาตรงด้านนี้อ่าเนี่ยตากล้องชี้ดูเลยให้เดินมาทางด้านนี้หน่อย เพราะว่าไฟสว่างสองทางเนี่ยมันยาวไปจนถึงตรงเส้นถนนทางหลวงชนบท ถ้าเกิดจากตรงเนี้ยออกไปตรงหน้าปากทางถนนทางหลวงชนบทเนี่ยมันอยู่ราวประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนั้นอาจจะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับซ้ายขวาพูดดูดีเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าแปลงนี้นะครับเนื้อที่ สอง ไร่ หนึ่ง งานกับอีก แปดสิบสี่ ตารางวา ราคา สองล้านห้าหมื่นนะนะครับผม สองล้านห้าหมื่นเลย พร้อมโอนนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะมาโอนได้เลย และสำหรับข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะครับ จะมีอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามตรงที่คุณขวัญหรือว่าคุณเจก็ได้ และสำหรับผมณัฐชนนทำเลดีขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ